อ่ะ
เลิศ
เรียบร้อย
อะไรนะ
มีเวลาอยู่มีเวลาอยู่
กลางแมป กลางแมปครับ
ผมยิงใช้เลขหนึ่งเหมือนเดิม โอเค
อะไรวะเนี่ย
ไม่น่าจะใช่ น้ำพุครับผมเกิดน้ำพุ
โอ้
เออ ห้องวีอยู่ห้องศิลปะค่ะ
โอ้
ศิลปะ
แซกแซกครับแซกชุมแพคุณพี่เบิร์ดถอยไป
แซกชุมแพ
โอ้กระตุก
พี่เบิร์ด วงแตกวงแตกลองนะ
เจอกันที่โอ้ยโจ๊กดับดับจบเด็บดับโป๊ดับดับดับดังหน้าเดี๋ยวนี้
<laughs> ดักหน้า ดักหน้า
อะไรนะพี่
อายุ
<laughs>
อีเด็กไปเร่ รอหมอด้วย
สต็อปปุสต็อปปุ
เอ่อหลังบ้านสองเครื่อง
อยู่กับผมอยู่กับผม อยู่กับผม
โอเคครับ
ปี๊บปี๊บครับแจ็คปี๊บ
กลางกลางแมปก็สองเครื่องนะคะ
ถ้าจะเข้ามาตรง ทางบ้านบ้านโรงแรมบอกหน่อยนะ
เอาไว้ ได้ครับ เลื่อนยาก โอเค เอายิงเจ็บติงๆไว้ก่อน ซ้ายมาด้วย
เฮ้ยเอาซ้ายมา
นี่ไม่ปลื้มแบบนี้ไหมดิ
อ้าวนิ่ง
เอาว่าเอาละว่าเอาละว่า
ไม่ไม่ครับเขาผมยิงธนูไว้ไงเขาเลย
อ๋อ
เกียร์สแต็กก่อน ไฟวิวไม่พ้นนะเมื่อกี้หลบหมอกไปได้
เมอร์เซนอยู่ไกลนะเมอร์เซน
ครับ
ขยับ
หาแหละ
ค่อยๆก็ได้ถ้ามันถ้ามันจะเป็นหน้าขาได้
ไปแล้วไม่ทัน
อืม เออมากับผมมาอยู่กับผมครับ
ก็ต้องไปนะกี่ ไม่งั้นไม่ทัน
โอ้โห
กลับกลับกลับครับกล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 ับ
ได้ปอแขนปุ๊บ
โอ้โหเอาปิ๊ปเปอร์สองอันถามจริง
<laughs>
ค่ะไม่ให้ปัดเลยดิ
ลองหมอกนะ โอเค
เฟสเฟสเฟส
ได้ครับ
เอ้าเดินติดทันแล้วครับ
สวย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 ได้อยู่ได้อยู่ กี่ถอยนะเดี๋ยวพี่เป่าให้
เดิน ครับผมใช้สิบวิครับ
สวัสดี เค ดับเบิลยู สวัสดีครับผมครับผม ครับผมครับผม
อื
เดี๋ยวเครื่อง
ม
เดี๋ยวกับพี
โอ้พ่อแจ็คหายตัวแล้ว ไอ้นี่ไม่ได้อะ มันต้องได้สิ
ใช่ครับ เหมือนปรับเนื้อ
อ่าเป้าไม่เป้ามันหายไปเป้าเป้าชาร์จ
เฮ้ยคุณต้องใช้จิตสัมผัสดิครับ
อ่าผมก็ยิงไปแล้วครับพี่เบิร์ดเขาผมยิงส่วนเขาแต่เขาเอาหมอกส่วนผมอะครับ
อ้าวแลกกันคนละหมัดเนี่ย
<laughs>
อืมพี่ยิงซ้ำเครื่องผมตรงนี้ให้หน่อยดิ
ได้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 
มัน
เหลือแค่กระโดด
ขาด อ่าหนึ่งเครื่องเต็มครับขาดหนึ่งเครื่องเต็ม
วิแดดตัวแข็งแล้ว หมอก
เออ
เฮ้ยโดนด้วยเหรอ
ลองมือ โอเค
เออสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นนะ
เฮ้ยเอาเอาลืมปิดปอกแขน
เห็นนะเห็นนะเห็นนะเฮ้ย เห็นนะเฮ้ยเอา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 ดึงดึงดึงเอาเอา
เอาดึงเลยดึงเลย
เห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ยโอ้ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับทุกคนครับทุกคนเห็นอะไรไหมครับ กูผ่าหลุดไหมถ้าหลุดบอกนะ
ยังยังครับยัง สู้ปั่นต่อไปผมยื้อได้ไม่นาน
อิงอีกเครื่องหนึ่งอิง
กำลังปั่นอยู่ครับ
โอ้โหเดินไปมาก
เขา
ไป
โอ้
เร่งมาแล้ว อิงอยู่ใกล้ Phoopa เลยนะ
ไม่รอดแล้ว
เครื่องอิงใกล้ปะ
พี่เบิร์ดให้หนูก่อนไหม
อ่าโอเคพี่เก้าเก้าละพี่เก้าเก้าละ
เครื่องหนูใกล้มาก อ๋อ
กี่ลุกได้ยัง
ยังครับ
อิงถอยเลยอิงถอยเลยครับพี่ว่ามันมาแน่
เออ
หาผมหาผมหาผม
โอเคโอเคโอเค
มามาหากี่ครับพี่
อ่า
โอเคพี่ให้หนูไปช่วยเหรอ
เอาอิงอิงรอช่วยครับอิงใช่ใช่ใช่
อ่ะได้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 
เอ้ยอิงมาอิงมามาโรงแรมอิงมาโรงแรมอิงมาโรงแรมพี่ไปเองพี่ไปเอง
ได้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 
ผมเอ่อเดินดักพี่เบิร์ดค่ะ
โอเคคือเก้าเก้านะ
ได้ครับได้ครับ
อย่ารู้เยอะดิ
<laughs> ดัก ดักแต่ไกล
อิงถึงเครื่องยังครับ
เขาอยู่กลางแมปพี่เบิร์ดโอเคกลับกลับเครื่องเดิมไปกลับเก้าอี้
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
สวยครับ
โอ้โหกูสปรินต์กูสปรินต์กูสปรินต์
ไม่เป็นไรโดนมืออยู่ โดนมือโดนมืออยู่พี่
เอาโดนมือเหรอนึกว่าโดนหมอก
ใช่ครับโดนมือโดนมือ
มันน่าจะเอามันไปมันไปไล่กี่มันไปไล่กี่ ลองหมอกนะครับ
เขาไม่ตีด้วยหรือเขาตีไม่ได้
ไม่ยอมตี
อ่าเขารอหมอก
มันจะมันรอครูดาววะ
ใช่ครับรอกูดาวหมอก โอเคหลบหมอกได้
ไม่โดน
เอาไงจังหวะนี้
มาดิ ไม่จุดค่ะเอ้ยไม่ไม่ตีไม่ตีไม่
กี่จะให้จุดไหนก็สั่งแล้วกัน
แล้วแต่คุณนาเกียรติเราคุณนาเกียรติ
ใช่
ได้ ไอ้พ่อ
โอเค
จุดแล้ว
จุดครับจุดจุดจุด
จุดแล้ว
สวยครับ
ตามนะ ตามนะครับ
เดินตามฮะเล่นโรงแรม ประตูด้วย
โรงแรมโรงแรมเล่นได้ไปไม่ไปใช้หมด
ไม่มีปอกแล้วนะฮะ
อีก
หลุมไม่ได้อยู่ฝั่งนี้เลยอะ
ห่างไหมกี่ห่างกับเขาไหมครับ
อ่าห่างอยู่ค่ะ อ่าเปิดประตู
กี่เป่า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 
ค่ะค่ะ
หลุมอยู่ร้านไข่เนี่ยนะครับขอบแมปเลย
ต้องเปิดประตูให้อิงออกอ่ะ
โอ้โอ้เดิน
หรือไม่ก็ต้องมาทางนี้
ได้ฮะ
หนู
อิง
หนูกำลังวิ่งไปครับ
ไปไหน ไปประตูพี่เหรอ
ใช่ไปประตูพี่เบิร์ด
ใช่
แล้วเจอปะเจอดิ
ระวัง เจอครับไล่ตูดไป
เจอดิ กิ๊ก
โอ้โดนหมอก
โอเค
ใจเย็นใจเย็น
บนได้บนได้
โอเค ลากไป
อ่ะ
อืมตรงนี้มันใกล้มากเลยอ่ะจริงๆช่วยเราออกได้แล้วเนี่ย
ผมช่วยให้
เขาปีบใช่ตาแดงหมดยัง
ไล่พี่ไล่พี่ไล่พี่เข้าไปเข้าไปอ่าพี่ละ
พี่เบิร์ดเขาไปครับเขาไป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 
ไล่ออกด้วยอ้าวตีหมอกกลับมา
ต้องออกต้องออกต้องออก มันเดินกลับอ๋อเดินเดินปลาติดนิดนึง
ตาแดงหมดยังฮะ
ใกล้หมดแล้วนี่เมื่อกี้
สามสิบสามสิบห้าวิ
สาม
อ่า
พี่ว่ามันจะวางไกลกี่
กลางแมป
อืม
กี่ออกเลยไหม
อยู่ข้างพี่อ่ะ
เอ๊ะ
ไง
ไม่มีปอกใช่ปะ
วิญ วิญญาณผมไม่เห็นมามันแดงหรือผมคิดเองวะ
ไม่มีค่ะ
วางปิปเปอร์ มันเห็นกี่แน่เลยวะ
อืม อืมเห็นแน่เลยเจ๊
นิ่งไว้
ไม่รู้
นิ่งไว
<laughs>
้
มีแล้ว
มันจะมาวางปิปเปอร์นะ
ไม่ ผมผมไม่เห็น
อ๋อไม่พกตาแดงนี่
อ่าผมไม่เห็นตาแดงอ่าโอเค
มันไม่พกตาแดงนี่
อ้าว
มันไม่พกตาแดง
อ้าวไม่พกเหรอ
อ้าวไม่พกตาแดงก็ไปครับ
อ้าว
ไปเลยครับ ลองหมอกก็เอ้ยช่วยฟรีจังหวะนี้ลองหมอก
ระวังหมอกอย่างเดียวใช่ไหม
เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ไม่ดีแล้ว
ไปตัวใครตัวมันจังหวะนี้ตัวใครตัวมันแล้ว
คุณนากิจะถึงนะถึงเก้าอี้แบบ ไปถึงประตูแบบ
ตามอิงตามอิง อิงไม่น่ารอดหมอก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ผมก็ไม่น่ารอดว่ะ
ตีว่ะ
ถึง
ไปอิงไป
มาแล้ว
สู้เขา
นิดเดียว
สู้เขา
นิดเดียวเอ้า
ผมจะขาดผมจะขาดออกไป
ไม่ทัน
ผมจะไม่อยู่ตรงนี้
กี่ลุกไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวนะ
อ่า
คุณนากิ
กี่ลุกช้า
คุณนากิก็โอ้ไกลอยู่
เป็นพยายาม
เออเออเอออะไรวะ
เทเลกลับมาไหมเอาเขาปีมา อ่ะทันไหม
จบแล้วครับนาย
สภาพ
กี่
เข้ามานะ
อื้อหืออะไร
กี่เขากำลัง
มาอยู่กลางแมปแล้วนะ
คาดไว
กำลังเดิน
ขั้นไวกี่ขั้นครับ
คาดไว ศูนย์
<laughs>
สักขั้นยังดีนะสู้นี่ครับเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ไม่รอดแน่นอน
โอเค
ไป หลังบ้านค่ะ
สถาน โอเค
เต็นเลย
เออสะพานครับสะพานม้าตายครับ
เบส เบสเมนบ้านเล็กครับ
เอ่อเครื่องเครื่องล็อกหลังบ้านค่ะ
เทิร์นล็อกหลังบ้านแต่มันอยู่โซนนี้สิอยู่แถวม้าหมุนปะเออสะพานม้าหมุนอะไรนะ
ท่านเกิด สะพาน น่าจะเป็นอย่าง
อ๋อใช่แล้วมันอยู่กับผมนี่แหละ
ตัวอะไรครับ
แมงมุม
เออแมงมุมโอ้โห
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสม
อะไร เดี๋ยวพี่เบิร์ดตัด
พี่เบิร์ด
เมื่อกี้
ติดมันติด
พี่เบิร์ดไม่ตัดเขา
ไม่ตัดแบบเมื่อกี้
จริงเหรอ
ใช่ไม่ตัดครับกรีดเมื่อกี้
ติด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  อีกแล้ว
หาเครื่องไม่เจอ
เอ้ยแม่งเอ้ย
ไหน
เขินเลย
ไม่ตัดเลยเมื่อกี้
เครื่องเครื่องมันอยู่ไหนหมดอะ
เอาเมอร์เซนวันนี้มันจะตุยแล้ว
<laughs>
สวัสดีครับพี่ผมมา
แย่ แล้วแม่งเบนเพชรอยู่นี่ฮัลโหล
อ้าว เยี่ยมเมอร์เซนมือเข้าเครื่องพี่
แม่งเฮ้ยหลอนเลย หลอนหลอนจัด
เมอร์เซนหาเครื่องไม่เจอครับ
ติดติดติดแม่งสลิงติดสามดอกเลย
อะไร พี่เปิด
ขายเฟกก็ได้นะพี่ล้มไหว
เขาตามผมอะ
มีไกลนี่ออกแกนออกแขนแล้ว
ไม่ได้มีอีกซี่อยู่ใกล้
ต้องช่วยว่ะ
วันนี้เข้าช่วยแล้วเครื่องหก
เดี๋ยวผมช่วยเออไม่พัฒ
มันถุยมันถุย
ละ
กี่มาแล้วกี่มาแล้ว
เข้าเครื่องต่อเลยครับคุณนี้ ไปซับต่อ
โอเคกำลังไปปั่นในบ้านนะคะ
เอาสวยดิสวยมากกี่ ไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อก
ไปปั่นเครื่องนะครับคุณอากิ
เดี๋ยวจะจะไปตุยที่อื่น จะไปตายที่บ้านใหญ่เอ้ยบ้านใหญ่ถอยอีก
ขาที่พี่บอสวิ่งมาทางนี้ ขาที่พี่บอสวิ่งมาทางนี้
สวย Phoopa
ผมยิงได้แค่นั้นอ่ะมันรีบยิงเกิน
สิบ
ได้อยู่พี่เบิร์ด
แค่นี้ก็แค่นี้ก็เพียงพอขอขออีกดอกได้ไหม
พี่เบิร์ดจะเล่นบ้าน
มันมันสตันแล้วพี่มันสตัน
ไม่เดี๋ยวขออีกดอกหนึ่ง
ผมปั่น
ได้ครับ
เอาพี่อยู่
หลังบ้านได้ไหมอ่ะ
ยิงไปแล้วยิงไปแล้วห้าสิบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล่นโย
ไปที่อื่นไปอยู่ฝั่งนู้นไปอยู่ฝั่งนู้นไปอยู่ฝั่งนู้น
ก็ก็ได้นะ เดี๋ยวพาเพื่อนเดี๋ยวพาเพื่อนไปโซ่
อ่ะ
เฮ้ย
ประตูพี่ โอ้ประตูใช้ประตูนี่เลย
พี่เบิ ร์ดพี่เบิร์ดเอาตามสบายเลยครับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดตามสบายเลยครับ
แม่เก้าสิบสาม Phoopa เก้าสิบสาม มันจะอุ้มมันจะอุ้มมันจะอุ้ม
เอาสิ
เฮ้ยมันถุยมันถุยมันทมถุยมันทมถุย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อีกระวังอีก
โอ๊ยกี่ช่วยด้วย
โอ้ย
อีกอีกว่ากูอยู่ไหนก็มีแต่คนมา
ใจบ้า
ห้าสิบห้าสิบมึงได้ห้าสิบ
อุ้ยกระโดดลงมาทำไมกระโดดลงมาทำไม
กี่พี่หนุ่มลาลา
มันทมถุย
กี่
อะไร
มันทมถุย
อะไรกัน
เรื่องนี้
พี่ทำเพื่อพี่พี่ทุกคน
เมื่อกี้กระโดดทำไมวะ
ถุยมันทมถุย โอ้ยจะบ้า
เมื่อกี้ผมนึกว่ามันขึ้นตามมาน่ะ
คุณไม่มองหลังอะครับ
แบบกำลังจะแบบว่าเออกระโดดลงมาเขาอุ้มพอดีแล้วยิงแบบหล่อๆเท่อะไรเงี้ยเปล่า
เป็นไงล่ะเรียบร้อย ไม่มีเทมพีเล่นยากมากๆเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาแล้ว เฮ้ย โอ้ไม่รู้อ่ะเขาต้องอุ้มผมอีกที
คานออกต้องคานออกต้องคานออกต้องคานออก ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าโอ้ย
อุ้มผมไหมเขาไม่อุ้มผมหรอก
โนไปวิวอะ โอ้ยโย โอ้ยโยโอ้ย ทำไมบอก
วิ่งไวมากเลย อ่าตีวืดตีวืด พี่เบิร์ดเจนพี่ เจนพี่
เออเย็นอยู่ เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยถอยถอยถอยผาผาผาผู้ผาผู้
สิบพี่
เฮ้ยอะไรใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็น
ผมไม่มีธนูนะ อ่า เรียบร้อย
อ้าวมันจะมันทมถุยมันทมถุย
ไม่มีธนูแล้วลาก่อน
มันทมถุย เฮ้ยเหลือเครื่องเดียวเอง
ออก ออกจากจุดนี้กันเอาเมื่อกี้น่าเก็บธนูไว้อีกแบบสตันดีกว่า
ขอฮิวกันก่อนนะฮะเดี๋ยวปั่น
ประตูเลยเหรอโอ้ใจเย็นครับเจอผมไหมเนี่ย
ทุบถุยถุย
กลับกลับค่ะกลับ
ผมอยู่หน้าสองชั้นอะเปิดหีบ
มาอยู่ตรงนี้ฮะวิ่งมาก็ได้
มันไม่ไล่ใครนะระวังนะ
เฮ้ยว่าจะไม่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  ชิบหาย
อ๋อเรียบร้อยโดนถุยแล้ว
ผมถุย นี่เลย ยังไงโอ้โหใส่ไม่ทันโอ้โห
ผมถุยเอ้ย
พี่ยิงปั่นเลยเดี๋ยวรอเฟสสอง
เฮ้ยเขาเล็งนะเขารอเกมแล้วกลับ
มันขาดเครื่องเต็มเครื่อง
หลุมอยู่กรงสิงโตครับ
โอเค
เฟสสองได้นะเฟสสอง เฟสเขาถุย
ครับผม โอเค
เฮ้ยเขาเห็นเครื่องสั่น
ผมจะ
ลุยเซอร์ยาวๆใช่ไหม
เขาไปทางนั้น
เขาเดินมาแหละ
โอ้ยผมเล่น ฮันเตอร์ ไปแล้วผมเพิ่งจะมาเล่นเซอร์เนี่ย
อยู่ไหนอย่าไปหยองพี่
เล่นฮันเตอร์ไปแล้วมาเดินเดินไปที่เครื่องครับเดินไปที่เครื่อง ท่ออยู่กรงสิงโต
ปั่นเลยพี่
จะถึงเหรอวะกิ
ไม่ถึงก็ต้องถึงแล้วอะพี่
อิงระวังนะ
กำลังชมถุยนะฮะ
มันกลับมามันกลับมามันกลับมา ปั่นต่อครับ
เขากลับมาคุณนากิไม่ต้องรีบ
มันจะยิงใหญ่แน่
เฟสสองได้ ชมถุย
กีมันเจ็บติ่งแล้วเกมกีเจ็บติ่ง
สวยครับ โอ้โหทันไหม
ขออีกแป๊บนึงครับ
ต้องบล็อกครับต้องบล็อกเลย
ต้องต้องบล็อกอืม
เครื่องแปดสิบแล้ว
บล็อกกดหัวถ้าเกิดล้ม
นี่หลบหลบใหญ่หลบถมถุย
เก้าห้าครับเก้าเก้าครับ
คุณนากิออกไปเลยครับ
แยก ย้ายแยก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 ย้าย
ออกไปหน้าประตูครับออกไปหน้าประตู ผมจะเก็บไฟวิวด้วย ตูมครับ
จุด
โอเค
จุดโอเค
โทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ คุณออกไปเลย
รู้สไม่รู้สองเปิดหรือยังไม่รู้ ลองเทเลแล้วกัน
ประตูครับพี่เบิร์ด
ดูโกสิงโตนะครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยหลุมอยู่ไหนเนี่ย
โกสิงโต
องสิงโต
โอ้โห
ใช้ไฟวิวมีไฟวิวใช่ไหม
พี่มาพี่พี่พี่เดินมาเปิดได้ไหม
เฮ้ย เออพี่เบิร์ด
ผู้ผาอยู่ไหน
ไฟวิว
เฮ้ยเขายังติดติดอยู่
ยังไง
ยากอะ
ผู้
นิ่งไว้นิ่ง
รอดยากมาก
ผาอยู่ไหน
ไว้มันมาแล้วมันนิ่งไว้
เอาแล้ว เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยโอ้ยพับ
เฮ้ย
เปิดแล้ว
ช้า
เฮ้ย
อ้าวก็ว่าจะวิ่งไปซับล้มซะแล้ว
มันมันพับช้าพี่เบิร์ดติดใหญ่อยู่ประตูแล้วออกนะครับออก
ไปไปได้เลย
เอ้ยประตูมา
หลอกล่อไหมหลอกล่อหลอกล่อนิดนึงหลอกล่อนิดนึงรอลุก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 
มันพับช้าเสียดายสิ ทันไหมฮะ
โอเค
ครึ่งทางแล้วแต่ผมไม่มีของ
เอ้ยไอ้หลุด
เขากลับมาแล้ว
มาแล้วครับแล้ว
เจ็ดสิบแล้ว
จะจืดยังยังไม่จืดยังไม่จืดจืดแล้วมันจืดแล้ว
แปดสิบเก้าสิบเก้าสิบเก้าห้า
เอาเดินจน
เฮ้ย
เรียบเฮ้ย
เอา
ทำถุย เอาทำถุย
ดิ้นรน
ลงสิงโตหัว
ดิ้นรน ดิ้นรน
โอ้สิงโตอยู่นู่น
ดิ้นรน
ไหวไหม
ไปไกล
ไปยังไงดีชีวิตต่อจากนี้
อ่าเรียบร้อย มันทำถุยมันทำถุย
เออมันมีของเล่นอ่ะ
ผมแม่งไปพลาดผมไปพลาดตั้งแต่สลิงตอนแรกแล้วผมอะ
<laughs>